สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เจอกันยามเย็นนะครับผม กำลังมืดนะครับ เย็นวันที่ 25 ธันวาคม 2567 นะครับ อยู่หน้าบ้านพี่สาวนะครับ หน้าบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ จะพามาชมนะครับ เมนูตอนเย็นที่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ ครัวมาลงโปงเปงท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศยามค่ำบ้านเรานะครับ เบิ่งท้องฟ้าท่านผู้ชม ค่ำมากะอากาศเย็นนะครับ อากาศหนาวนะครับ ดึกมานี่แฮ่งเย็นท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ มื้อนี้ครับ บ่าวเฒ่าจะลงนะครับ เซียนโอเล่นะครับ เด่น 3 ตัวมา 2 ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าอยู่นะครับ เพิ่นว่าต้นปีนะครับ จั่งให้บ่าวเฒ่าลงนะครับ ช่วงปลายปีเพิ่นว่าให้ไว้เบิ่งก่อนนะครับ ให้เดินดีก่อนนะครับ บ่าวเฒ่าเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชม เดินดีนะครับ เลขเด่นเพิ่นถือว่า 3 ตัวมา 2 ตัวนะครับ เบิ่งบรรยากาศยามค่ำบ้านเราท่านผู้ชมนะครับ อากาศดีนะครับ ปีนี้บ้านเราอากาศหนาวนะครับ เอานะครับ เข้าไปเบิ่งครัวมาลงโปงเปงนะครับ ป๊าด ท่านผู้ชม ต้นหอมเลยตะวิน
ครับ ต้นหอม
ป๊าด
สวยนะ ต้นหอมสวย
หน้านี้ผักสวยผักงาม
ผักสวย
สวัสดีตะวิน
ครับ สวัสดีครับ
เมอรี่คริสต์มาสนะวันนี้
เออ
<laughs> เออ โอ้ ปีนี้บ้านเราหนาวไหมตะวิน
หนาว
ปีที่แล้วหนาวไหมปีที่แล้ว
ไม่หนาว
ปีที่แล้วไม่หนาว
ปีที่แล้วไม่หนาว ปีนี้ได้ใส่เสื้อทั้งวัน
ปีนี้ได้ใส่เสื้อกันหนาวตั้งแต่เช้า
ทั้งวัน ดูนี่เพิ่งจะถอดออกก็มันก็หนาวเลยนะ
แบบเสื้อแขนยาวเพิ่งถอด โอ้ แล้วลูกชายตะวิน เอาท่านผู้ชม เจอกันซุมื้อนะครับผม ซุมื้อจะเจอคู่แฝดนี่ก่อนท่านผู้ชมนะครับผม เลข 0 นะครับ <laughs> ไอ้ยังไงเจ๊ ถุงยังละเนี่ย ถุงยังละเนี่ย
ได้ค่ะ
แคบหมูว่ะ
แคบหมูค่ะ โอ้ ไว้กินส้มตำ
แคบหมู
ว่าตำถั่ว ตำถั่วเนาะเฮามื้อนี้
คอเลสเตอรอลเจ๊
ฮะ
คอเลสเตอรอลบ่ได้ เพราะว่าจะได้ไปหาหมอแล้ว
เอาอ่อมหอย
วันที่ 27 นะครับ
บ่เอาไปแทนว่า
วันที่ 27 ไปครับผม แต่เช้าอากาศบ้านเรา โอ้ย ตื่นมื้อเช้า มื้อเช้านี่ตื่น มื้อเช้า 6 โมงท่านผู้ชม สะบั้น
อยู่ บ่าวเฒ่าตื่น เจ๊ยังตกใจเลย เอาบ่าวเฒ่าตื่นแต่เช้า
เจ๊มา เอ้า นึ่งข้าวบ่เจ๊เนี่ย
นึ่งข้าวนี่เด้ สิอ่อมหอยนี่
โอ้ เอาท่านผู้ชมนี่ครับ บรรยากาศครัวมาลงโปงเปงนะครับ
ไอ้เบิ่งเบิ่งแต่เดี๋ยวนี้
หน้านี่แขนได้อยู่เจ๊ แต่ว่า
หน้าฝน
หน้าฝน
นี่ดิ
หน้าฝนบ่ได้เด้ ต้องให้ได้โชคเด้ สันเฮาบ่มี
ค่ะ
บ่มีสตูดิโอ
สตูดิโอ
รางวัลที่ 1 ต้องเป็นของเรา
สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
เอา ลืมถอด
เออ
โอ้ ใส่รถเจ๊น่ารักดี
เจ๊ละใจดีมาก โอ้ย
เออ
เริ่ม
เมนูหยังไงเจมื้อนี้
อ่อมหอยเด้
อ่อมหอยท่านผู้ชม
เมนูพิเศษหอยจุ๊บ
เพราะว่าเป็นหอยหนองบ้านเฮาท่านผู้ชม
นี่เลยข้าวเบียร์
บ่าวเฒ่าเรียกว่าเจ เห็นแต่เจต้ม บ่าวเฒ่าเรียกว่าเจ อ่อมกินจักมื้อเถาะ อ่อมแบบอีสานเฮานี่ไหม ใส่หยังไงเจเนี่ย
อันผักกะแยงกับผักคุเลิศค่ะนี่
ผักกะแยงกับใบชะพูนะครับ ผักกะแยงกับใบชะพู ตำถั่ว
ตำถั่วแล้วก็นี่ เจ๊ซื้อมา ลูกชิ้นแท้หมู
ลูกชิ้นแท้บ่ หมูบ่
เนื้อบ่มี
จะทอดหรือจะปิ้ง
แล้วแต่บ่าวเฒ่าสิเอาทอดหรือเอาปิ้ง
เอาแบบเจง่ายๆ สบายๆ เอฟซีแห่งว่าบ่าวเฒ่า อย่าสั่งเจหลาย
แนวเฮามันบ่มีเด็กน้อย เฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดหน้าที่เดียว
เจเพิ่นอยากเฮ็ดหยังเพิ่นอยากเฮ็ด ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็เลย
หน้าที่เดียว บ่ได้ยาก บอกมาโลด
ยามมื้อแลง แล้วแต่มื้อเพิ่นบ่ติดธุระเพิ่นก็มาไว้ เอา เฮาหยับมาพี้เปลี่ยนไอ้นี่ไหม แบ็คกราวด์เฮานี่ เอาแต่ต้นหมากนาวหลายๆ เอฟซีเพิ่นจะเบื่อ
นะ
อันใดเจ๊
อันขัวไอ้อ่อมหอยนี่ สูตรใหม่เด้นี่
คือว่าสูตรใหม่
มักเอาบักพร้าวโรย บ่ต้องเนาะ
บ่ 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 อ่อมบ้าน อ่อมอีสานเฮาแหม อ่อมบ้านๆ เฮานี่แหม
บ่ คันหยอดอันนั้นโรยมันก็สินัว
กะทิบ่
อ๋อ บ่าวเฒ่ามักแบบอ่อมแบบบ้านๆ
แบบอีสาน
อ่อมนัว นัวข้าวเบียร์
ถ้าแกงกะทิก็คือตะวินแกงเนี่ย แกงคั่วหอยขม อันนั้นคือแบบกะทิ อันนั้นกินกับข้าวเจ้า อันนี้เขากินกับข้าวเหนียวไหม
อันนี้บ้านๆ เลยล่ะ
หอยจุ๊บ หอยจุ๊บ ท่านผู้ชม
แต่ว่าบ่าวเฒ่าสิทอดหรือสิปิ้ง คันปิ้งสิจัดการให้แม่หมูปิ้งให้แม่หมูเร็วๆ ประเภทปิ้งต้องไปทางนี้
ต้องปิ้งเด้ กินกับตำบักถั่ว
โอเค แม่หมูปิ้ง เดี๋ยวเฮาเสียบ
เอ้า ผู้เฒ่าเขาจะว่ากินหอยหยังก่อเจ๊
กินหอยแรงดีวะ
บ่แม่น
หอยหยังก่อ
บ้านเฮาจะว่ากินหอยเขายั่ง
เออ กินหนัง
กินหนังเขาเหมิด
แม่น
เออ เพราะว่าหนัง
หอยมันยังได้จุบแล้วก็บ่
เพราะว่าหนังนี่ยำปานใดก็บ่หมดจักเทื่อ เอาแต่เขาใส่ เขาเลยหมดก่อนหนัง
หอยเด้
ถ้าหอยมันจุบ แม่น มีแต่จุบ
แม่น
บาดมันบ่
บอกคุณแม่ก็ว่า ปล่อยแม่เฮา
มีแต่จุบแล้วบ่กินเขา จะว่ากินหอย กินหอยน่ะเขายั่ง
แม่น
กินหนังน่ะเขาหมด
แสดงว่า
แต่ว่าแถวจังหวัดอื่นเขาเจ้ากินแล้ว เขาเจ้าก็เอาหอยไปตากเด้ แล้วก็เวลานั้นก็ตำข้าวเบียร์ยัดใส่กินต่อ
บ่ บ่ บ่
บ่ปานนั้นดอกเนาะ บ่าวเฒ่า
บ่ได้บัก
บ้านเฮามันบ่อึด
บ่อึด เออ
บางจังหวัดเพิ่นกินแบบนั้นเพิ่นว่า
เออ บ่
อ๋อ แบบว่าเพิ่นตำไอ้คือไข่อ่อมหอย แต่ว่าเอาโครงหอยไว้
แม่นเอาโครงหอยไว้
โอ้ย อันนี้บ่เอาโครง แต่อยู่นี่ก็กินบ่เบิด
โอ้ เป็นไงเจ๊
บ้านเฮามันบ่อึด
ใส่นี่ไปเป็นไงหมานบ่ ใส่อันนี้กำไรนี่แหม่ กำไร
เหล็กน้ำพี
โอ้ย ขายดีกำไรจ้า ปูนี่ มื้อนี้ดี
บ่ ขายลอตเตอรี่ดีบ่
มื้อนี้ขายดีแหม
ปูหังยำว่า เออ ให้เจ๊เพิ่นใส่ไป
ขายดีดี
ยามเพิ่นไปขายลอตเตอรี่
มีมื้อนี้ละ
เออ
มื้อนี้ขายพอได้อยู่ค่ะ ก็แม่นว่า
ปูเพิ่นว่าเจ๊เพิ่นใส่ไปบ่ เพิ่นไปขายลอตเตอรี่ให้ใส่ไปนำเด้อ
เจ๊บ่ถอดจักเทื่อเด้ นี่
คือบ่าวเฒ่ากับใส่นี่ท่านผู้ชม จับหยัง
อันเว้ากับพ่อ
จับหยังใบหยังกะจังหมาน ปูว่าใส่ติดตัวไว้
เพียงแต่เจ๊สลับข้าง
สลับข้างบ่
ค่ะ อันเฮ็ดได้กินกับ
สลับแล้ว
สลับอันนี้ เออ ก็มื้อนี้
เอามาใส่อีกอันหนึ่ง เจ๊ไม่ได้สลับ
ได้ขาย ใส่ไปขายลอตเตอรี่ เจ้าว่าบ่าวเฒ่าย่ำมาเจ้ ย่ำไปขายลอตเตอรี่ ใส่ไปในเด้อ
ใส่ เจ๊ใส่ตลอด ยกมือขึ้นท่วมหัวแล้วเฮาก็จังไปขาย
ครับ
ก็พอได้ขาย
กำไลเหล็กน้ำพี้จากอุตรดิตถ์
ค่ะ
กราบขอบบุญขอบคุณปู่ 72 นะครับผม กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีที่บูชา
ค่ะ
นะครับ ก็จะได้ไปทำบุญนำปู่ ท่านผู้ชม เมื่อใดไปหาปู่ก็จะได้ทำบุญนำปู่
ค่ะ แม่น
นะครับ เอามานี่นะครับ บ่าวเฒ่าจะลงนะครับผม เซียนโอเล่นะครับ เด่นเดินดี 2 ตัวมา 3 ตัวนะครับ ช่วงปลายปีที่แล้วเซียนโอเล่เพิ่นว่า
เข้าว่าห้องหนึ่ง
เพิ่นส่งให้มาเข้า เพิ่นให้มา 142 ใน 3 ตัวนี้ ถ้าจับวินก็เข้า ก็เข้า 21
ค่ะ
เพิ่นว่าปลายปีให้ดูไว้ก่อน
ค่ะ
ต้นปี 68 จังลงเด้อ
ค่ะ
นะครับ งวดนี้เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ เป็นเด่น 3 ตัวนะครับ ถ้าผู้ใดบ่มักชุดที่เพิ่นจับให้นี่ เฮาก็จับวินใน 3 ตัวนี้
ค่ะ
นะครับ มาได้ 2 ตัว
ค่ะ
ครับ มานำกันได้ หรือมานำกัน 3 ตัวก็เคยมานะครับ เซียนโอเล่ท่านผู้ชมนะครับ
แม่น
ต้นปีเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ว่าจะเข้าคือเพิ่นว่าบ่
ค่ะ
นะครับ เบิ่งไว้ก่อน ให้เฮาเห็นก่อน แต่ว่างวดที่แล้วนี่บ่าวเฒ่าเห็นแล้วเพิ่นส่งมาให้
เดี๋ยวเจ๊ถามหนึ่งนะ
อันนี้
ว่าบ่าวเฒ่าตัดผมบ่ เอามันเป็นแปลกๆ
เพิ่นเปลี่ยนหลังคา
โอ้บ้า อาเจ๊ก็ว่าแปลกๆ แกกำเล่งอยู่ ตัด ย่านเว้าผิดเว้าถูก
รอตัว
เออ เท่ขึ้นได้หน่อย
เอาครับท่านผู้ชม อยู่นำกันก็ย่องตะกันอยู่นี่แหละ เออ
เอาอีหลี
เอาเจ๊จะอ่อมหอยนี่ท่านผู้ชม
อ่อมหอย อ่อมหอยเตรียมไว้
หนึ่งเข่าอยู่ เจ๊แล้วหนึ่งเข่าอยู่
คือทุกอย่างต้องเตรียมแล้ว ไปเฮ็ดเทื่อเดียว
อ่อมแบบอีสานเฮาได้เจ๊เด้อ แม่น บ่ใส่กะทิ
จังว่าถามล่ะ มันมี
ใส่ข้าวเบียร์นะมัน
มันได้หลายรูปแบบนี่เลยข้าวเบียร์ กะสิคลุกคลุกคลุกใส่กันแล้วก็ล้วนแล้วก็
มื้อนี้คือทรงสดใสแท้มื้อนี้ คือทรงเป็นคล่องแคล่ว
ก็ยังว่าขายลอตเตอรี่ดี
ขายลอตเตอรี่ดี
ทุกสิ่งทุกอย่างดีเบิดว่า
เอา เจ๊เอาอีกอัน อันบ่หรือใส่อันเดียวพอ
ผู้เพิ่นให้มาส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ตัว
หมดแล้วบ่ม่วน
หมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้วท่านผู้ชมหมดแล้ว
เดี๋ยวจะ
นะครับ เดี๋ยวจังรอนะครับ ถ้าได้มาอีกเดี๋ยวจังจะบอกเอฟซี หาผู้ต้อง
มันอยู่ที่ใจกับดวงบวกกันนี่
หาผู้อยากได้นะครับ แต่เมื่อวานหมดแล้ว
โอ้
นะครับ เอา
หมดแล้วบ่แม่หมู
หมดแล้วค่ะ
สาธุบุญนะครับ เดี๋ยวหาปู่ได้มาอีก เดี๋ยวจังหาเอฟซีเพิ่นอยากได้อีก
ค่ะ
นะครับ คือปู่ว่าแหละครับ ใส่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
แม่นจิตใจ
นะครับ แม่น ค้าขายปู่ว่าก็เสริมในการค้าขายก็ค้าขายดี
มันก็เสริมให้เฮามั่นใจในการไปขายดิ มันก็กระตุ้นเฮานั่นน่ะ
เสริมดวงนำปู่ว่า
เสริมเฮา
แต่ว่าเงินทองนี่ปู่ว่าต้องทำมาหากิน แม่น คือจังเจ้นี่ก็ใส่ไปค้าขายลอตเตอรี่
ประดับจิตใจ
ใส่ค้าขายปู่ว่ามันก็จะค้าขายดี
ค่ะ มันอยู่ที่ปากเขาดอกเนาะ
เงินทองปู่ก็ว่า เฮาทำงาน เฮาก็จังจะมีเงินมีทอง
แม่น ปู่เว้าดีเว้ย
เอานะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ ค่ะ เซียนโอเล่ท่านผู้ชม เอาครับท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกัน อันนี้งวดที่ผ่านมาเพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่ 6 ธันวานะครับท่านผู้ชม นะครับ ส่งมาให้ตั้งแต่วันที่ 6 ธันวานะครับ เพิ่นว่าปลายปีให้เบิ่งไว้ก่อนนะครับ อันนี้ของงวดที่แล้ว นะครับ เด่น 142 นะครับ แต่ว่าชุดจับคู่เพิ่นจับบ่เข้านะครับ แต่ว่าเพิ่นย้ำมาชุดเด่น 3 ตัวมา 2 ตัวนะครับ ถ้าจับก็จะ 1221 นะครับ งวดนี้ได้มาแล้วนะครับ งวดนี้เพิ่นส่งมาให้นะครับ ชุดเด่น 3 ตัว 809 นะครับ เอา บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้แล้วนะครับท่านผู้ชม พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นจังเห็นชัด แคปหน้าจอท่านผู้ชม เพิ่นว่างวดแรกของปี 68 นะครับ บ่าวเฒ่าลงให้เอฟซีเลยนะครับ เด่น 809 นะครับ เป็นเลขเด่น 3 ตัวมาได้ 2 ตัวครับ เป็นชุดบนล่างนะครับ เพิ่นจับให้ 6 คู่นะครับ หลักเก้าคือ 90 91 92 หลัก 8 80 81 82 นะครับ เพิ่นเน้นให้ 2 คู่คือ 80 กับ 90 นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ตัวรองคือ 91 92 ท่านผู้ชม หลัก 9 นะครับ หรือผู้ใดจะมัก 89 ก็จับได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ใครชอบ 89 คืองวดที่แล้วนี่ 1 กับ 2 มาด้วยกันนะครับ ชุด 3 ตัว 990 ตัวเน้น 019 ตัวรอง 9119 เพิ่นมากลับตัวด้วยท่านผู้ชม แต่ว่าชุด 3 ตัวเพิ่นจับให้ 019 91 นี่ก็กลับตัว 9009 ก็กลับตัวนะครับ 9229 ก็กลับตัว 91 นี่บ่าวเฒ่าได้ไว้แล้ว 9119 นะครับ แคปหน้าจอครับ เซียนโอเล่นะครับ 2 มกราคม 2568 เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ จะซ่อมมังกรก็ได้ หรือถ้าใครชอบนะครับ กลับไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เจแล้วก็สารวนอยู่เพิ่นละครับมื้อนี้ มาในชุดสีชมพูอ่อนๆ นะครับผม มื้อนี้คือทรงคล่องแคล่วนะครับ จะถ่ายให้เบิ่ง จะถ่ายแกงบักหอยให้เบิ่งก็คือจะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนสุก
ถ้าเบิ่งตอนสุก ถ้าเบิ่งตอนกิน <laughs> อันนี้ใส่เลยบ่เจ ตำหยังใส่
ปรุงเครื่องแล้วก็สิไปตั้ง
อันนี้ใส่หยังแน่นี่
ยังให้ละใส่
บ่ อันนี้ ต้องอันนี้สุก อันนี้ตำหยังแน่ใส่เนี่ย
ตำตะไคร้บักพริกแม่ค่ะ
ตะไคร้พริกใส่
หอมแดงหน่อยนึง
น้ำเฮาใส่บ่
ฮะ
น้ำเฮาใส่บ่
ใส่นิดเดียว บ่ได้ใส่หลายเด้
น้ำหอยมันออกบ่
น้ำหอยนี่ละออก
เออ อ่อมหอยใส่
ใส่ซ้ำนี่ล่ะ แต่ว่าแต่สิไปตั้งละ อันนี้
เอาผักกระแยงหนานี่ก็มีอยู่บ่เจ๊
มีค่ะ เขาเจ้าปลูกขายแหม ผักกระแยง บ้านเฮามันสิอึด
หอมหอมหอม ปลูกขายก็หอมอยู่เนาะ
นี่ผัก เจ๊ใส่สองอย่างเลย
ผักกระแยงกับใบชะพลู ผักอีเลิศ
แม่น
แล้วก็จะตำบักถั่ว
อันนี้สิ
ตำลูกชิ้น
แล้วก็คันบ่าวเฒ่าบ่อยากกะอันกากหมูก็มีอยู่หั่น
ว่ากากหมูจะงดก่อนอยู่ เพราะว่ามันคอเลสเตอรอล
โอ้ย
ไขมัน ไขมัน
บ่าวเฒ่าย่านคอเลส
เอานะครับผม ขอบบุญขอบคุณนะครับ เซียนโอเล่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ที่เพิ่นส่งแนวทางมาให้นะครับ ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับ เพิ่นก็อยากให้ได้โชคนะครับเนาะ เป็นแนวทาง เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พ้อกันคลิปหน้า มากินข้าวนำกันคลิปหน้า
มาค่ะ อ่อมหอย
อ่อมหอยมื้อนี้
ค่ะ
คือจะบ่เบื่อกันนักนะเจเนาะ
ค่ะ อย่าเบื่อเด้อ
พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ค่ะ